สวัสดีครับ มาเลยครับ วันนี้มากินหอยแครงกับน้ำจิ้มไข่ น้ำจิ้มไข่ต้มครับ หอยแกนใหญ่ มามาครับ จิ้ม หอยหวานหวาน ครับ ขนมเส้นขนมเส้น น้ำจิ้ม ห่อเลยครับ